มรดกหลักล้านเพื่อครอบครัวนะครับ สวัสดีทุกท่านนะวันนี้ก็เจอกับอาร์ตโตเกียวมารินวันนี้นะครับผมอาร์ตก็มี product นะครับประกันชีวิตประกันมรดกเพื่อครอบครัวนะครับผมเพื่อครอบครัวนี่หมายความว่าวันนี้เราอาจจะทำในชื่อของตัวเราเองผู้ชายครับผมส่งมอบให้ภรรยาและลูก หรือคุณภรรยาจะทำให้คุณลูกกับคุณสามีก็สามารถทำได้นะโดยเบี้ยนะครับผมเริ่มต้นนะเดือนละ ห้าถึงหกร้อย บาทเองถูกมากๆทุกท่านต่อปีเนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทแต่ก็แล้วแต่อายุนะครับแล้วความคุ้มครองได้อะไรบ้างก็ตามด้านบนนี้เลยนะครับเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยนะรับหนึ่งล้านบาทนะครับผมเสียชีวิตจากอุบัติเหตุก็รับหนึ่งล้านบาทหมายความว่าเสียชีวิตด้วยอะไรก็แล้วแต่ทุกท่านไม่หายใจทุกกรณีรับไปเลยหนึ่งล้านบาทนะครับผมคนข้างหลังนี้รับไปเลยหนึ่งล้านบาทแต่นะครับผมในกรณีที่พบสิบโรคร้ายแรงย้ำว่าสิบโรคร้ายแรงนะบางบริษัทให้ห้าบางบริษัทให้หกนะครับผมแต่ที่โตเกียวมารีนครับให้สิบโรคร้ายแรงเลยครับผมรับเงินไปเลย หนึ่งแสนหกหมื่น บาทอันนี้คือรับไปก้อนหนึ่งก่อนเลยนะครับแล้วภายหลังมาเจอสี่สิบหกโรคร้ายแรงอีกนะครับผมรับไปอีกเท่าไหร่ครับผม หกแสนสี่หมื่น บาทรวมแล้วตรงนี้ครับเจอโรคร้ายแรงเนี่ยรับไป แปดแสน บาทหรือนะครับผมเนาะใช้คำว่าหรือเพราะว่ามันได้หลายกรณีมากๆทุกท่านไม่เจอโรคร้ายแรงแต่ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงครับอุบัติเหตุนะครับผมหรือว่าลื่นล้มแล้วก็หัวกระแทกแล้วทำงานไม่ได้เสียเขาเรียกว่าเสียอิสรภาพในการใช้ชีวิตนะครับผมก็รับเงินก้อนไปเลยครับ แปดแสน บาทเพื่อไปใช้ในการดำรงชีพนะครับผมเนาะหรือทั้งหมดทั้งมวลแล้วไม่ได้เป็นอะไรเลยทุกท่านเบี้ยไม่ได้ทิ้งนะครับผมเนาะเป็นเงินออมอยู่ครบอายุเก้าสิบรับเงินคืนไป สองแสน บาทนะครับทุกท่าน สองแสน บาทดูเหมือนจะน้อยใช่ไหมครับทุกท่านแต่โดยปกติแล้วแบบประกันแบบนี้ครับบริษัทอื่นๆหรือว่าบางบริษัทเนี่ยจะเป็นเบี้ยทิ้งหมดเลยแต่ของเราเป็นเบี้ยออมนะครับผมเนาะอยู่ครบอายุเก้าสิบรับเงินคืน สองแสน บาทไปเบี้ยไม่ทิ้งนะครับผมเนาะแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วศึกษาก่อนนะครับผมเนาะ ศึกษาเงื่อนไขให้ชัดเจนให้แจ่มแจ้งนะครับผมโดยทักกันเข้ามาได้นะครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับผมเนาะสำหรับ คลิปนี้ก็สรุปประมาณนี้ครับว่าได้อะไรบ้างและเบี้ยเริ่มต้นเนี่ยที่เท่าไหร่นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ